ครับวันนี้เราจะสัมภาษณ์น้องเบนซินเนาะเคยเห็นในคลิปของเฮียหยองนะครับ
ใช่ครับผม
เราก็จะสัมภาษณ์ตอนนี้มีช่องชื่อว่าอะไรนะครับ ช่อง
ชื่อเบนซินค่ะ เป็นเพจนะคะ
อ๋อเบนซินเฉยๆเนาะภาษาไทยเนาะ
ค่ะ ภาษาไทยค่ะแล้วก็เพจค่ะ
อ๋อตอนนี้ผู้ติดตามเท่าไหร่แล้วครับ
ผู้ติดตามตอนนี้หมื่นสามค่ะ
หมื่นสามไม่นานถ้าเฮียหยองปั้นนี่แป๊บเดียวเลยนะครับ
ฝากด้วยฝากด้วย
ฝากด้วย
ครับครับผมครับผมนี่นะครับ อยู่อยู่เป็นคนที่ไหนครับ
เป็นคนกรุงเทพค่ะ
อ๋อกรุงเทพเลยเนาะ
ค่ะ
อุ้ยแสดงว่าของผมนี่พูดไทยไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
ฮัลโหล
ต้องต้องขออภัยด้วยจะ
อืม
เออ
สัมภาษณ์น้องแต่พูดไทย
ต้นฮัก
นครพนมเนาะพูดไทยไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
เอามึงเป็นหยังต้นฮัก
ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเราคุยกับเอกประธาน
เดี๋ยว อะไร
ต้นฮักโทรมา
เป็นอะไร
ให้ร้องไห้อยู่อกหักอืม
อกหักวะโอ้ยเฮียหยองอ่าสัมสัมภาษณ์เฮียหยองรอเดี๋ยว
อ๋อครับผมก็
คุย
อกหักใหญ่เลย
ตอนนี้น้องก็
แล้ว
นะครับก็
อ่าต้นฮักเป็นยัง
เข้ามาอยู่ในในสังกัดผมเนี่ยนะครับ
อกหัก
ก็ฝากเพื่อนๆที่ติดตามคอยติดตามด้วยนะครับ
โอ้ยมึงกอดปอบเอาเขารถกอดเอา
ครับก็ประ มาณอย่างเงี้ย
เออ
เนี่ย
เออเออ
อ่าประมาณนี้
ขอบคุณค่ะ
งอแป๊บเดียวสัมผู้หญิง
อ่า ก็เหมือนประมาณแบบ
เออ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 
อยากให้คนทุกคนเข้ามาดูความสามารถของน้องนะครับ
โอ้ย
น้องเบนซินก็เล่นได้หลาย ๆอย่าง
ลูบหัวจะข่าวมันก็ใจอ่อนแล้วผู้หญิงอ่ะ
เออ
เออมึงเชื่อกูรถ
เออถึงไหนแล้วล่ะอ่ะก็นั่นแหละครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องเข้ามาติดตามนะครับเป็นเด็กในสังกัดผมนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับ
เออเออ ได้ได้ได้ โอ้ยจับมือจับมือมึงเชื่อกูรถต้นฮักจับมือเออ
ถ้าใครอยากจะติดตาม อ่ะ อืม
เออมึงเชื่อโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้
อ่า
งอนบ่ดน
ครับ อ่า ประมาณนี้เลยนะครับ ก็แสดงเก่งแสดงเก่งเล่นเล่นได้ทุกฉากทุกตอนเลยประมาณนี้
โอ้ยมึงกอดอย่างแน่นเป็นอย่างเดียวนี่เออต้นฮักมึงเสื้อกูรถ
นะ ไอ้
โอ้โทรโทรโทรศัพท์อยู่
ผมก็กำลังอินไงกำลังจะซ้อมบทกับน้องไงเนี่ยเวลาเล่นมันต้องเล่นให้ได้เข้าใจไหมเคยเคยบอกหลายรอบแล้วว่า
เออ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 ครับ เออเออเออ
เวลาเล่นเราต้องอินกับมันมันจะเป็นบทละครต่างๆทุกสิ่งทุกอย่าง
เออ โอ้ยโอ้ยมันยากจัง
เข้าใจไหม เข้าใจไหม
มึงอยู่ใส่ตัวนี้นะอยู่รีสอร์ทมึงอุ้มมันไปรถต้นเออเอาสำนี่แหละสัวไหล